เช็คสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมเข้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันรอเงิน 5,000 บาท ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเว็บไซต์ www.raomaithingan.com ได้เพิ่มเมนูให้นำข้อมูลเพิ่มเติมเฉพาะผู้ที่มีสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมเท่านั้น เพื่อให้ผู้ที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาทที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมที่มีอยู่ราว 20-30% เข้าไปติ๊กตอบคำถามให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้ระบบคัดกรองคุณสมบัติว่าจะผ่านเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยาหรือไม่ ผู้ที่อยู่ในกลุ่มดังกล่าว กระทรวงการคลังได้ส่ง SMS หรืออีเมลแจ้งไปยังข้อมูลการติดต่อที่ท่านลงทะเบียนไว้แล้ว หรือสามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะของท่านได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com หากสถานะแจ้งว่านำส่งข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้ามาตอบข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ แล้วกดปุ่มให้ข้อมูลเพิ่มเติม โดยระบบจะมีชุดคำถามเพิ่มเติม คัดกรองตัวตนของผู้ลงทะเบียน ซึ่งท่านจะสามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น จึงควรตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลก่อน ยืนยันและหลังจากยืนยันแล้ว ระบบจะจัดกลุ่มให้เข้าสู่ขั้นตอนเยียวยาต่อไป ทั้งนี้ภาพรวมของหน้าเว็บไซต์ www.raomaithingan.com ขณะนี้มีอยู่ 5 เมนูหลักให้กดเข้าไปคือ ลงทะเบียนมาตรการชดเชยรายได้ สีน้ำเงิน ตรวจสอบสถานะสีเทา และยกเลิกการลงทะเบียนสีแดง ซึ่งจะมีคำอธิบายเพิ่มเติมว่าไม่สามารถลงทะเบียนได้อีกสำหรับผู้ที่ต้องการกดยกเลิกการใช้สิทธิ์การลงทะเบียนรับเงินเยียวยา และอีกเมนูหนึ่งคือการเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินจะเป็นสีเหลือง โดยมีการเพิ่มรายละเอียดว่าเฉพาะผู้ที่ได้รับสิทธิ์ที่บัญชีไม่ตรงกับชื่อนามสกุลที่ลงทะเบียนไว้ และปุ่มให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นี้จะเป็นสีเขียว เฉพาะผู้ที่มีสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมเท่านั้น เราไม่ทิ้งกันพักจ่ายเงิน 5,000 บาท เริ่มจ่ายอีกที 13-14 เมษายนนี้ อีก 600,000 ราย กระทรวงการคลังนะครับ เปิดเผยว่าการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท จากการลงทะเบียน เราไม่ทิ้งกันนะครับ ผ่านเว็บไซต์ อีกล็อตหนึ่งในวันที่ 13-14 เมษายนนี้ อีก 600,000 คนนะครับ แบ่งเป็นวันละ 300,000 คนนะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์นี้หยุดจ่ายเงินนะครับ ตามระบบราชการยอดลงทะเบียนล่าสุด 26 ล้านคนนะครับ ตัวเลขพุ่งหลังเริ่มโอนเงินให้ประชาชน นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า มาตรการเยียวยาประชาชนที่รับผลกระทบจากโควิด -19 จำนวน 5,000 บาทต่อเดือนนะครับล่าสุดวันที่ 10 เมษายนยอดลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน เพิ่มขึ้นอยู่ที่ระดับ 26 ล้านคนเพิ่มขึ้นจากช่วงก่อนจ่ายเงินเยียวยานะครับอยู่ในระดับ 24.3 ล้านคนเท่านั้นซึ่งประเมินว่าประชาชนให้ความสนใจมาลงทะเบียนเพิ่มเติมหลังจากรัฐบาลเริ่มจ่ายเงินให้กับผู้ได้รับผลกระทบสำหรับผู้ผ่านการคัดกรองรอบแรกและเริ่มจ่ายเงินรอบแรกไปแล้วเมื่อวันที่ 8-10 เมษายนมีทั้งหมด 1.6 ล้านคน จ่ายไปครบแล้วตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนซึ่งมียอดการจ่ายเงิน 1.4 ล้านคนส่วนอีก 200,000 คนมีชื่อการลงทะเบียนกับชื่อบัญชีเงินฝากไม่ตรงกันต้องไปแก้ไขข้อมูลบัญชีเงินฝากให้ตรงกับชื่อการลงทะเบียน ที่เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับทั้งนี้ในส่วนของวันที่ 11-12 เมษายนหยุดการจ่ายเงินการจ่ายเงินต้องดำเนินการในระบบราชการซึ่งราชการหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะครับโดยจะเริ่มจ่ายเงินอีกครั้งในวันที่ 13-14 เมษายนรวม 600,000 คนนะครับหรือจ่ายวันละ 300,000 คน ข้อมูลการลงทะเบียนนะครับ สูงสุดถึง 26 ล้านคนขณะนี้ตรวจสอบไปได้ประมาณ 50% เพราะ เป็นข้อมูลที่มีขนาดใหญ่กระทรวงการคลังพยายามตรวจสอบให้เร็วที่สุดส่วนกรณีผู้ลงทะเบียนยังไม่ได้รับเงินขอให้รออีกระยะหนึ่งโดยล่าสุดมีผู้ผ่านการคัดกรองนะครับไปแล้ว 2.2 ล้านคน หลังจากนี้นะครับคาดว่าตัวเลขออกมาเรื่อยๆจนกว่าจะคัดกรองได้ครบทั้งหมดนายลวรณกล่าว ขึ้นสถานะแบบนี้จะได้เงินหรือไม่ www.เราไม่ทิ้งกัน .com อยู่ในระหว่างการตรวจสอบหมายความว่าอย่างไรมาดูกันเลยครับ หลายคนที่ลงทะเบียนผ่าน www.เราไม่ทิ้งกัน .com นะครับไปแล้วแต่พบว่าเงิน 5,000 บาทยังไม่โอนเข้าบัญชีเมื่อเข้าไปตรวจสอบแล้วพบข้อความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบแม้ว่าตัวเองมีคุณสมบัติครบถ้วน ทั้งนี้ผู้ที่เจอเหตุการณ์ดังกล่าวแนะนำว่าให้ลองเข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ว่า หมายเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก เบอร์โทรศัพท์มือถือที่ใช้ลงทะเบียนไว้ และวันเดือนปีเกิดครบถ้วนหรือไม่อย่างไรก็ตามนะครับหาก www.เราไม่ทิ้งกัน .com แจ้งว่าอยู่ในระหว่างการตรวจสอบอาจต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่งซึ่งหากภายใน 2-3 วันนี้ไม่มีเงินเข้าระบบอาจจะโอนเงินเข้าบัญชีในล็อต 2 ก็ได้ สำหรับการแจ้งบนเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันจะมีการแจ้ง 4 แบบดังนี้ 1. ท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา 5,000 บาท มีเครื่องหมายถูกสีเขียว แปลว่าคุณสมบัติผ่านและเงินเข้าแล้ว พร้อมมีการแจ้งทาง SMS 2. อยู่ในระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียน ท่านไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ แสดงว่าผ่านเกณฑ์ แต่ต้องรอเงินเข้า บัญชีอีกสักพักหนึ่ง 3. อยู่ระหว่างการตรวจสอบ หมายความว่าอยู่ในช่วงของการตรวจสอบ ยังมีโอกาสที่จะได้รับเงินเยียวยา อาจจะเป็นในล็อตที่ 2 และสถานะที่ 4 ไม่สามารถทำรายการต่อได้ หมายความว่าอาจกรอกข้อมูลผิด ต้องทำการลงทะเบียนใหม่ อุตมะชี้แจงประกาศติดหน้ากรุงไทย ข่าวปลอมชี้คนถือบัตรคนจนก็รับเงิน 5,000 บาทได้ คุณอุตมะชี้แจงประกาศติดหน้ากรุงไทยข่าวปลอม ชี้คนถือบัตรคนจนก็สามารถรับเงิน 5,000 บาทได้นะครับ เพราะสิ่งสำคัญของโครงการนี้คือคุณทำอาชีพอะไร ไม่เกี่ยวกับถือบัตรคนจน สืบเนื่องจากกรณีที่รัฐบาลออกมาตรการการเยียวยา แรงงานลูกจ้างนอกระบบ หรือผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระ ไม่มีประกันสังคม โดยเป็นการมอบเงิน ช่วยเหลือเดือนละ 5,000 บาท เป็นระยะเวลาทั้งสิ้น 3 เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายน มิถุนายน ตามที่มีรายงานไปแล้วนั้น อย่างไรก็ตามนะครับ มีคนสงสัยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการได้หรือไม่ ซึ่งคุณอุตมะสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ระบุแล้วว่า ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ เพราะประเด็นสำคัญของโครงการนี้ คือท่านทำอาชีพอะไร ไม่เกี่ยวข้องกับการถือบัตรคนจน หรือท่านถือบัตรอะไร และส่งประกันสังคมก็สามารถขอ ความช่วยเหลือจากประกันสังคมได้เช่นกัน สำหรับ ข่าวที่ว่าธนาคารกรุงไทยกับธนาคารออมสินติดประกาศ ผู้ที่ ไม่มีสิทธิ์รับการเยียวยาคือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เกษตรกรและผู้สูงอายุที่ได้รับ เบี้ยคนชราอันนี้คือข่าวปลอม ด้านนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กล่าวว่าเราไม่ได้ปิดกั้นกลุ่มไหนเป็นพิเศษ เพียงแต่ว่าท่านต้องเป็นแรงงานอาชีพอิสระ เป็นลูกจ้าง ท่านลงได้ทุกคน แล้วก็ไม่อยู่ในระบบช่วยเหลือประกันสังคมทุกอย่างเปิดกว้าง ไม่ได้ห้ามคนกลุ่มไหนลง แต่ระบบจะมีการตรวจสอบความถูกต้องและความเดือดร้อน ไม่ใช่ว่าลงปุ๊บแล้วจะได้เงินเลยทันที นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับของผู้ที่ถือบัตรคนจนก็มีสิทธิ์รับเงินนะครับ